สามสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทรอดไม่รอด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ Minere Be Around ใน challenge สามสิบ วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบสาม แล้วค่ะ วันที่ สิบสาม นี้นะคะโอ้โหเงินทองก็ร่อยหลอลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะพยายามค่ะทำให้มันสำเร็จนะคะ เพราะว่าการที่เราจะใช้เงินอย่างประหยัดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในการกินเนี่ยโหจริงๆแล้วมันก็ต้องแบบพยายามเป็นอย่างมากเลยค่ะทุกคน ยังไงนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Minere Around ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนิดหนึ่งนะจ๊ะ จริงๆปกติในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่รู้จะคิดเมนูอะไรเนาะทำเขาเรียกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดไปเลยนะคะ กับกระเพราไก่ไข่ดาวนะคะ
วัตถุดิบก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่เรามีพริกมีกระเทียมมีกะเพรานะคะ เริ่มจากเนี่ยก็ไปเอากะเพราที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนั่นแหละค่ะ เอามาล้างแล้วก็เด็ดเตรียมเอาไว้ปรุงอาหารค่ะ แล้วก็ตามด้วยการหั่นเนื้อไก่ค่ะ มีเนื้อไก่แล้วนะคะ ก็มีพริก กระเทียม ใบกะเพรา เริ่มต้นก็ใส่พริกใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ก่อนทำกะเพราก็แอบไปทอดไข่ค่ะ ตอนแรกว่าจะกินไข่ดาวนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนใจทำไข่เจียวแทนค่ะ เริ่มต้นจากการใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยพริกกระเทียมค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เนื้อไก่เริ่มสุกค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมปรุงเลยค่ะ เริ่มต้นจากน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะคะ เมียเล่เนี่ยก็เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เติมใบกะเพราลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็แค่ผัดให้ใบกะเพราสุกค่ะ คราวนี้เราก็ได้กะเพราไก่ที่มีปริมาณพอกินถึงมื้อเย็นแล้ว เรียบร้อย เตรียมใส่จานเลยค่ะ แม่ ฉุนกระเพรานะคะ แต่ฉุนอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มิเน่ใช้เงินซื้อพริกกับกระเทียมไปอย่างละ สิบ บาท ใช้ไป ยี่สิบ บาทค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Minere Around ด้วยนะคะ